จากกรุงเทพ ไม่ทราบได้ไงครับว่าแล้วจะเดินทางจากจะไปไหน
เดี๋ยวจะ
เราจะไปสะพาน
จะไปสปันที่บ่อเกลือใช่ไหมครับแล้วก็เห็นอันนี้ไม่เคยรู้ล่วงหน้าเหรอ
ใช่
รู้ไหมว่าอันนี้เราศึกษามาก่อนว่าจุ
อะไรอ่ะอ๋อเราจะให้เขาถ่ายให้เหรอ
ดที่จะไป
เราจะให้เขาถ่ายให้เหรอ
จุดที่จะไปสปันเนี่ยต้องผ่านถนน ที่มีลักษณะหมายเลข3อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็จริงๆเอาจริงๆนะคะไม่ได้กะจะมาผ่านทางนี้ค่ะ
อ๋อ
แต่เหมือนมาผิดทาง
มาผิดทางแล้วมาเจอ
แต่ว่าตั้งใจจะมาวันพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยมาก่อน
ก็เลยมาก่อน
ใช่แต่ว่าก็ตั้งใจจะมาถนนเส้นนี้
แล้ว อ๋อรู้ล่วงหน้าว่าถนนเส้นนี้ที่เขาว่าเป็นถนนหมายเลข3เลข3ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วรู้ไหมว่ามันเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนแรกก็สงสัยว่าเลขสามหมายถึงแบบคือมีมุมอะไรมุมถ่ายรูปที่แบบเป็นเลขสามหรอ
เป็นหมายเลข
นึกว่าเป็นชื่อถนนเฉยๆค่ะ
อะไรเงี้ย
อ๋อ
นึกว่าแบบหุบเขามันเรียงกันเป็นไม่รู้อ่ะคิดเยอะ
<laughs> และอันนี้มาดูเป็นเลข3จริงไหม
ใช่
เลขสามค่ะ
เลข 3แล้วที่ผ่านมาเป็นตัวยู
เลขเกต
ก็แวะตะกี้ก็แวะ
โอเคครับ
ครับขณะนี้บริเวณถนนหมายเลข3นะครับซึ่งเป็นถนน ที่เส้นทางระหว่างอำเภอสันติสุขไปยังอำเภอบ่อเกลือนะครับซึ่ง อีกประมาณเดือนหรือ2เดือนเนี่ยเป็นช่วงที่จะเข้าสู่ฤดู การท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวเช็คอินแล้วก็ถ่ายรูปบริเวณจุดนี้เป็นจำนวนมากนะครับ ทางจังหวัดน่านของเรานะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ ห่วงใยในเรื่องของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในฤดูการท่องเที่ยวนะครับ โดยเฉพาะเส้นทางระหว่างอำเภอ สันติสุขไปสู่อำเภอบ่อเกลือนะครับ จะผ่านถนนหมายเลข3นะครับ ซึ่งมีลักษณะเป็นเลข3อย่างเงี้ยนะครับ นักท่องเที่ยวจะมาเช็คอินแล้วก็ถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมากนะครับทางท่านว่านะครับก็จะ ได้สั่งการให้ทาง แขวงการทางหมวดการทางเนี่ยเข้ามาจัดระเบียบในเรื่องของการจราจร แล้วก็ ความสะอาดเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เพื่อที่จะรักษาสภาพแวดล้อมให้ มีความสวยงาม เพื่อให้นักท่องเที่ยวนะครับ ได้มาท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพกันอย่าง สวยงาม แล้วก็มีความสุขกับการท่องเที่ยวในฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดน่านของเราที่จะมาถึงครับ
มีอะไรจะฝากนักท่องเที่ยวไหมครับ
ครับก็สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่ขับรถมาเองก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยนะครับ ก็ ควรที่จะตรวจสอบสภาพรถให้มีความพร้อมนะครับ โดยเฉพาะเส้นทางเนี่ย บนถนนที่มีความสูงชันนะครับ การใช้เบรกใช้อะไรเงี้ยฮะต้อง ตรวจสอบสภาพความพร้อมของรถด้วย แล้วก็คนขับด้วย แล้วก็ การขับรถเนี่ยควรจะมีความชำนาญในเรื่องของการใช้รถนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ามีถนนมีความลาดชันนะครับ
ครับในช่วงนี้นะครับก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวแล้วล่ะนะครับ แล้วก็สอดคล้องกับ ข้อที่ว่าน่านเนี่ยเที่ยวได้ทั้งปีนะครับ แต่เนื่องจากว่าก็อยากจะฝากนะครับ ในส่วนของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของแนว adventure ก็ดีแนว touring ก็ดีหรือแนว ผจญภัยต่างๆเนี่ยนะครับ ในการที่ไปเดินสัมผัสกับธรรมชาติเนี่ยให้กรุณานะครับ เชื่อคำแนะนำของเจ้าหน้าที่